สวัสดีค่ะ Pradtana Muang-ngam Agri Biz the Idol 2020 No.41 ค่ะ เป็น Young Smart Farmer จังหวัดสุพรรณบุรี และเป็นเลขาเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ภาคตะวันตกค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันว่าปู่โชคอนันต์ค่ะ ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ต้องบอกว่าดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้ตัวเราเองนะคะ มีโอกาสได้พัฒนาตนเอง รวมถึงการต่อยอดธุรกิจของเราค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีความคาดหวังค่ะว่าจะมีการบอกต่อ และถ่ายทอดสู่ผู้ที่สนใจเครือข่ายเพื่อนพี่น้องค่ะ ตามสโลแกนของเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ภาคตะวันตกค่ะ คือการให้ด้วยความเต็มใจและการรับอย่างพอดีค่ะ ธุรกิจที่สนใจนะคะ ก็สมัครมาในกลุ่มธุรกิจเกษตรแปรรูปค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ทางเราค่ะก็มีความสนใจในทุกๆกลุ่มธุรกิจค่ะ เพราะว่าโชคอนันต์เราอะค่ะ ก็มีการทำแล้วในหลาย ๆ กลุ่มธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรแปรรูป เกษตรนวัตกรรม หรือเกษตรเชิงท่องเที่ยว หรืออื่น ๆ อีกค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับฟาร์มโชคอนันต์กันนะคะ
โชคอนันต์ฟาร์ม เราเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ ภายใต้มาตรฐานอินทรีย์วิถีไทย หรือ Earth Safe นั่นเองค่ะ ฟาร์มของเราจริงๆแล้วเป็นไร่นาสวนผสม มีทั้งสวนมะม่วง กล้วย ชวนชม และอื่นๆอีก แต่เราจะขอเน้นและให้น้ำหนักไปที่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ จุดเด่นของโชคอนันต์ฟาร์มนะคะ คือการบริหารจัดการฟาร์มตามหลักเศรษฐศาสตร์ค่ะ มีการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ในมือ ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็น Zero Waste การเพิ่มมูลค่า การลดต้นทุน แต่ทุกอย่างก็อยู่บนพื้นฐานของจรรยาบรรณค่ะ ตามสโลแกนของฟาร์มเราว่า ปลูกด้วยมือดูแลด้วยใจเพื่อคนรักสุขภาพค่ะ ฟาร์มของเราก็แบ่งออกเป็น 4 part นะคะ ส่วนแรกคือส่วนของแปลงนาข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ถามว่าทำไมต้องนาข้าว ทำไมต้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ เราเริ่มจากนำสิ่งที่มีอยู่มาปรับใช้ โดยการนำองค์ความรู้ ความรัก ความภูมิใจในด้านการเกษตรและการทำนาของคุณพ่อค่ะ คุณพ่อเคยเป็น trainee ในโครงการ JAEC ฝึกงานเรื่องข้าวณประเทศญี่ปุ่น จึงนำความรู้มาบวกกับความรู้ความเข้าใจ เทรนด์สังคมรุ่นใหม่ของปู คือเทรนด์สุขภาพมาแรง ประจวบกับปีที่ปลูกค่ะ เป็นปีแรกที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ปล่อยพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่มาให้กับเกษตรกร ซึ่งคุณสมบัติเด่นของข้าวไรซ์เบอร์รี่คือ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีประโยชน์มากมาย ข้าวไรซ์เบอร์รี่จึงตอบโจทย์เราค่ะ เราจึงเป็นเกษตรกรรายแรก ๆ ของประเทศที่ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ส่วนที่ 2 สินค้าจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ และการแปรรูป 1. พันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ จุดเด่นของพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่โชคอนันต์คือไม่มีข้าวปน เพราะแปลงพันธุ์ข้าวจะไม่เคยปลูกข้าวชนิดอื่นมาก่อน และเป็นข้าวอินทรีย์ ซึ่งมีความทนทานแข็งแรงต่อโรคมากกว่า และที่สำคัญ รถเกี่ยวที่ใช้เกี่ยวข้าวไรซ์เบอร์รี่ จะล้างก่อนเกี่ยว เราไม่ได้ล้างแค่ภายนอกเท่านั้น เราล้างไปจนถึงลูกตีข้างใน จึงหมดความกังวลเรื่องข้าวปน 2. ชายอดข้าว จากงานวิจัยพบว่าในยอดข้าวมีประโยชน์มากมาย เราจึงนำยอดข้าวในช่วงอายุ 25-30 วัน มาทำชายอดข้าว และเกิดผลพลอยได้คือ ช่วยให้ข้าวแตกกอเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ 3. ข้าวสารไรซ์เบอร์รี่ เกรด A คุณภาพดี รางวัลการันตีโอท็อป 5 ดาว มีความหอม นุ่ม สามารถหุงได้ด้วยปริมาณน้ำปกติ 4. แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นแป้งข้าวเจ้า แต่มีความละเอียดสูง สามารถทำเบเกอรี่ได้ค่ะ 5. ทองม้วนข้าวไรซ์เบอร์รี่ สูตรกลูเตนฟรี คนแพ้แป้งสาลีทานได้ค่ะ ปัจจุบันมี 2 รส คือรสดั้งเดิมและรสกุ้งผักชีค่ะ 6. ป๊อปไรซ์เบอร์รี่ คุณสมบัติเด่นคือเราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลค่ะ 7. สแน็คช็อตไลซ์กา ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทานเล่นค่ะ สามารถโรยในนม กาแฟ หรือในโยเกิร์ตได้ค่ะ ปัจจุบันมี 2 รส คือรสคาราเมล และรสสาหร่าย และ 8 คือจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ในส่วนที่ 3 ของโชคอนันต์คือ เทคโนโลยี นวัตกรรม และเครื่องจักรกลการเกษตร เรามีให้บริการเช่ารถเกี่ยวข้าว รถตีดิน รถปั่นนา รวมทั้งต่อประกอบขาย ทั้งรถใหม่ และรถมือสองค่ะ และในส่วนที่ 4 ฟาร์มท่องเที่ยว เรามีการรวมกลุ่มเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน รวมเพื่อนในกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีความคิด มีตัวตนเหมือนกัน เป็นเพื่อนกัน ใช้ชื่อกลุ่มว่าเกษตรเฟรชฟิน มาทำกลุ่มการท่องเที่ยวภายใต้โปรเจกต์ที่ชื่อว่าท่องเที่ยวเมืองช้างสามสี คือการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอด่านช้าง อำเภอสามชุก และอำเภอศรีประจัน มาทำการท่องเที่ยวสไตล์คนรุ่นใหม่ โดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาให้ความรู้ ในส่วนของโชคอนันต์ฟาร์ม ก็คือจะเน้นเป็นการให้ความรู้ด้านการแปรรูปข้าวไรซ์เบอร์รี่ และการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เราเป็นฟาร์มแรกและฟาร์มเดียวในประเทศนะคะ ที่มีการให้นั่งรถเกี่ยวข้าวเล่นค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่คาดหวังหรือสิ่งที่ต้องการหลังจากการเข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะคะ คือ 1. ต้องการการตลาดแบบเชิงลึก connection ที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราค่ะ 2. ต้องการระบบการเงินการบัญชีและภาษีแบบเบ็ดเสร็จค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าระบบการเงินการบัญชีมีความสำคัญมากในทุกๆกลุ่มธุรกิจค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรแบบมืออาชีพค่ะ ที่สามารถบอกต่อเป็นโค้ชให้กับเพื่อนๆหรือคนอื่นๆต่อได้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ หลังจบโควิด บ๊ายบาย